สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีกันวันอาทิตย์ที่ 21 พฤศจิกายนนะครับ ก็มาพบกันอีกครั้งครับ ก็ถือว่าเป็นเริ่มต้นใหม่ของวันแรกของสัปดาห์แล้วกันนะครับ เพราะว่าหยุด 1 วัน หยุดทุกวันเสาร์นะครับ หยุดทุกวันเสาร์ นอกจากวันไหนเสาร์ว่างจะลงให้นะครับฮานอยปกติเมื่อวันศุกร์ต้องขออภัยครับ มาตัวรองหมดเลย มาตัวรองหมดเลย ก็ 8 แป๊บนึงนะครับมองว่ามันย้อน8ย้อน8เมื่อวานปิดที่ 3 4 4 8 8 8 แต้มบนล่าง 8 แต้มบนล่างโอกาสที่เบิ้ลอีกเป็นไปได้ครับ โอกาสเบิ้ลอีกเป็นไปได้ เป็นไปได้สูงเลยโอกาสเบิ้ลนะครับ เนาะก็วันนี้ 4 น่าจะยังเหลือครับ 4 ครับ ลอง8นะครับ 4 8 8 4 ผมว่าใครเล่นนี้น่าจะมีน่าจะมานะครับ24 74 84 94 ครับ แล้วก็ชุด 8 8 เอาพี่น้องดีกว่า 8 อะไร 8 8 7 1 ตัวแน่ 8 8 โอเค 8 8 8 9 ครับ ร้อยมัด8ครับร้อยมัด8ครับผมไม่รู้จะเรียง 7 8 9 7 8 9 ก็สวยนะครับ 7 8 9 7 8 9 ติด 7 8 เป็นหนึ่งหางครับติด 7 8 เป็นหนึ่งหาง ร้อยมัด8ครับ ครับประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ ก็ชอบตามครับไม่ชอบผ่านครับชอบแล้วไม่อยากพลาดกดติดตามกด Subscribe นะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับเข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันในฮานอย VIP ครับสวีดัสสวัสดีดีๆครับผม